เป็นการเดินทางไกลครั้งแรก ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ Forza นะครับ
จะต้องข้ามสะพานแม่น้ำแควหรือเปล่า สะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเมืองแพร่แล้วนะครับ ประตูทางเข้าเมืองแพร่น่าอยู่ อุโมงค์อะไรครับเนี่ย อุโมงค์อะไรครับ
พอดีผมมีโครงการมีโปรเจกต์ที่จะเดินทาง ไม่ใช่โปรเจกต์สิมีแผนที่จะเดินทางไปที่จังหวัดพะเยานะครับ ก็เป็นการเดินทางไกลครั้งแรก ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ Forza นะครับ ก็พอดีพรุ่งนี้วันที่ 24 เป็นงานแต่งของน้องที่ทำงานด้วยกันที่บริษัทนะครับ น้องเป็นคนพะเยา ก็เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งน้องก็จะลาออกด้วยลาออกแล้วล่ะ ก็คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว หลังจากร่วมงานกันมาเกือบ10 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปส่งน้องดีกว่า ไปส่งน้องที่พะเยานะครับ ไปส่งกลับบ้าน ไปส่งแต่งงานนะครับ ก็สำหรับการเดินทางวันนี้นะครับ เราเดินทางจากชลบุรีนะครับ ออกเดินทางจากชลบุรีตอนตี 3นะครับ ถ้าดูจาก GPS แล้วก็น่าจะถึงพะเยาประมาณบ่าย 3 โมง 4 โมงเย็นนะครับ เผื่อจอดแวะโน่นนี่นั่นก็น่าจะประมาณทุ่มไม่เกิน2 ทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง อันนี้เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมนะครับ ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยระยะทางประมาณ 700 กว่ากิโลไปกลับ คิดว่าทริปนี้น่าจะมีเกือบ 2,000 กิโลแหละนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะลอง <laughs> รีวิวการเดินทางครั้งนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าระยะทางจากชลบุรีไปพะเยาด้วยระยะทางขาไปเดินทางขาเดียวประมาณ 730 กว่ากิโลผมต้องผ่านจังหวัดอะไรบ้าง แล้วก็เส้นทางเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่แปดริ้ว ไม่ใช่แปดริ้วฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา นะครับ เส้นทางวันนี้ที่ผมจะเดินทาง ผมไม่ค่อยได้ศึกษาเส้นทางการเดินทางเท่าไหร่ ผมเปิด GPS วิ่งอย่างเดียวเลย จำชื่อถนนจำชื่อเส้นทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ ก็เดี๋ยว ไปเจอกันอีกทีตรงอยุธยาแล้วกันนะครับ เดี๋ยววาร์ปไปเจอกันที่อยุธยาเลย ครับตอนนี้ผมก็อยู่บนถนน หมายเลข32แล้วนะครับถนนเส้นนี้ก็จะมุ่งหน้าไปอยุธยาอ่างทองนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตี 5:13 น.ถ้าดูจาก GPS ตอนนี้นะครับ เราจะถึงพะเยาประมาณบ่าย 3นะครับ บ่าย 3:18 น.คือขี่แบบไม่จอดเลยนะ แต่ถ้าเราจอดบ้างแวะบ้างก็ประมาณ4 โมง 5 โมงแหละ ก็กำลังดีครับ การเดินทางไกลครั้งแรกนะครับ จากชลบุรีขึ้นเหนือ น่าเสียดายที่ไม่ได้มาด้วยนะครับ วันนี้ผมเดินทางคนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจไม่มีเพื่อนคุยเลย เอาไว้โอกาสหน้าวันหยุดยาวๆ เดี๋ยวจะพากี้ขึ้นไปเที่ยวเหนืออีกสักรอบนะครับ พอดี รอบเนี้ยก็คือวันหยุดไม่ตรงกัน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเข้าเขตนครสวรรค์หรือยังแต่ เราวิ่งออกจากชลบุรีมาประมาณ232กิโล แล้วนะครับ น้ำมันหนึ่งถังก็กระพริบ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 แล้วน่าจะต้องหาปั๊มเติมน้ำมันแล้วนะครับ ตอนนี้เข็มไม้ ไม่ใช่เรือนไม้แจ้งเตือนว่าน้ำมันที่เหลืออยู่นะตอนนี้ครับมันจะสามารถวิ่งได้อีกประมาณ26กิโล จริงหรือเปล่า
โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้เติมน้ำมัน E10 ไป350 บาทนะครับ จริงๆมันก็ยังไม่เต็มถังหรอก แต่ว่าผมลองเติมถังละ350 350นะครับ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนอะแต่น่าจะ ใกล้จะถึงนครสวรรค์แล้วล่ะ หรือเปล่า เข้าเขตนครสวรรค์แล้วล่ะครับ ก็อีก ไม่กี่กิโลก็น่าจะเข้าตัวเมือง นครสวรรค์ นะครับ เดี๋ยวไงเราออกเดินทางกันต่อเลยดีกว่า ยังฟิตอยู่ยังฟิตอยู่ยังไม่ล้าเท่าไหร่แค่ระยะทาง200กว่ากิโลเอง เอิกเอิก นะครับ ออกเดินทางกันต่อ จวด
ตอนนี้7 โมงนะครับ7 โมงบรรยากาศเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกไงไม่รู้อะแต่ก็ไม่น่าจะตกนะครับ นี่ นครสวรรค์ จะต้องข้ามสะพานแม่น้ำแควหรือเปล่า สะพานข้ามแม่น้ำ นะครับแม่น้ำ ประดับประดาด้วยหัวมังกรด้วยช่วงตรุษจีนน่าจะสวยนะดู
วีสแควร์ น่าจะเป็นห้างประจำจังหวัดนครสวรรค์หรือเปล่ามีเซ็นทรัลไหมนะ น่าจะเป็นห้างเก่า วีสแควร์นะครับ ครั้งแรกเหมือนกันที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ นครสวรรค์ ได้บรรยากาศดีเหมือนกันเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็ไม่น่าจะตก ขอให้บรรยากาศแบบนี้ตลอดเส้นทางจนถึงพะเยาเลยเด้อ อุณหภูมิตอนนี้ 26-28 องศา นะครับไม่ร้อนเท่าไหร่
นะครับตอนนี้เราก็ ถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าตัวเมืองพิษณุโลก พอดีผมวิ่งออกทางเลี่ยงเมืองนะครับ เส้นถนนหมายเลข126นะครับเลี่ยงเมืองพิษณุโลก จริงๆอยากจะขี่เข้าไปดูบรรยากาศในตัวจังหวัดพิษณุโลกแหละแต่ว่าเอาไว้ ขากลับดีกว่า เผื่อเวลาเหลือก็อาจจะได้พา เพื่อนๆไปแวะกราบไหว้สักการะพระพุทธชินราชนะครับ นะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่ มุ่งหน้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็มีภูเขา ด้านข้างนะครับสองข้างทาง ภูเขาแห้งๆไงไม่รู้ <laughs> ถนนก็ มีขรุขระบ้างตรงเลนซ้ายนะครับมีป่าถนนบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ขับสบายครับ ยิ่งช่วงตรงเนี้ยตรงก่อนจะเข้าคิดว่าก่อนจะเข้าไอ้ตัว จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับประมาณ30 กิโลเนี่ยถนนโอเคอยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรากำลังขึ้นเขาขาดอุตรดิตถ์นะครับ เขาขาด มันคืออุโมงค์อะไรครับเนี่ยมันคืออุโมงค์อะไรครับ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันคืออุโมงค์อะไร แต่เห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube อยู่ แต่จำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอุโมงค์อะไร ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าจังหวัดแพร่นะครับ แพร่จังหวัดแพร่อีก 63 กิโล ตอนนี้ 10 โมง 26 นาที เราเดินทางจากชลบุรีมาแล้ว 560 กว่ากิโลนะครับ 31 องศา ตอนนี้อุณหภูมิด้านนอก 31 องศา สบายๆ ไม่ร้อนเท่าไหร่
นะครับ อันนี้ก็คือจุดพักรถ จุดพักรถหรือว่าจุดชมวิว ลานพับพึงปะ เขา พลึงพลึงเขาพลึง ไก่ย่างเขาพลึง สวยสวย สวยเลยครับ เดี๋ยวเราจอดพักรถอยู่ตรงนี้สัก 10-20 นาทีดีกว่า นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเมืองแพร่แล้วนะครับ ประตูทางเข้าเมืองแพร่น่าอยู่ แอบแวะไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ 11:36 น.เราถึงเมืองแพร่แล้ว เป้าหมายของเราอีกประมาณ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงถึง เป้าหมายของเราก็คือจังหวัดพะเยา นะครับ เดินทางต่อเลยแล้วกัน ครับเลี้ยวซ้ายไปลำปางเลี้ยวขวาไปน่าน แพร่น่านพะเยาเชียงรายไปทางนี้
ตอนนี้เวลาเที่ยง 32 นาทีนะครับ ก็พะเยาก็เหลืออีกประมาณ 85 กิโลก็น่าจะถึงแล้วล่ะ ก็เดินทางหลังจากจุดนี้ไปถึงพะเยาก็น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่ง เร็วเหมือนกันฮะ ผมไม่รู้เส้นทางเลยอะปักหมุดมาอย่างเดียว วิ่งตาม Google Map แล้วเมื่อกี้ Google Map พามุดเข้าไปหมู่บ้านไปตำบลอะไรก็ไม่รู้ ป่าข้าวป่าอ้อยป่าข้าวโพด กว่าจะมาโผล่ตรงถนนเส้นหลักได้ก็โอ้ เลยเราตกใจหมด ใจหายแวบเลยถ้าว่าพาเข้า ถนนดิน <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหน ก็ อะไรอ่ะ น่าจะ มาทางอำเภองาวปะ งาว แล้วตอนนี้เรากำลังน่าจะกำลังขึ้นเขา ตอนนี้บ่ายโมง 58ก็ประมาณบ่ายสองแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงพะเยา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ตัวเมืองจังหวัดพะเยาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือคืนนี้เดี๋ยวผมจะไปนอนบ้านต่อ บ้านน้องที่ ทำงานด้วยกันเนี่ยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เข้าไปหาเขาที่บ้าน เดี๋ยวจะขอขี่รถเข้าไป เล่นในเมือง พะเยาก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรนะกวานพะเยาเหรอ ผมก็ยังไม่เคยไป นานมาแล้วที่ เมื่อก่อนอาจจะ เคยขี่แค่รถนั่งแค่รถผ่านจังหวัดพะเยาแล้วก็ไปเชียงรายนะครับ แต่ว่าไม่เคยได้จอดเที่ยวได้จอดอะไรเลย ไหนๆก็มาพะเยาทั้งทีละก็เดี๋ยวขออนุญาตขี่รถเข้าไป ดูบรรยากาศในเมืองดูกวานพะเยา ว่ามันเป็นยังไงเขานั่ง กินนั่งเล่นนั่งเที่ยวนั่งถ่ายรูปหรืออะไรยังไงที่ไหนอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดู สำนักงานเทศบาลเมืองพะเยานะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ <coughs> เขาให้ไปทางไหน โอ้ งานอะไรบวงสรวง นี่ไงครับเพื่อนๆกวานพะเยามันเป็นแบบนี้นี่เอง นี่คือกวานพะเยา เป็นเหมือนบึงวะบึง แถวบ้านเราก็เรียกว่าบึงวะบึงที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นบ้านผมขอนแก่นนะก็จะเป็นบึงแก่นนคร แต่ที่พะเยาก็น่าจะเป็นนี่แหละกวานพะเยา บรรยากาศดี ตอนนี้เย็นบรรยากาศน่าจะดีนะครับ ถ้าเป็นชลบุรีก็น่าจะแถวแถวบางแสนนะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ บรรยากาศแถวควานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลมแรงน้ำแรงด้วยน้ำมีขึ้นนิดหน่อยด้วย ขออนุญาตขี่ผ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีจุดไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวจอด ลงไปดูดีกว่า <coughs> อันนี้อะไร สวนสมเด็จย่า 80 ปี 90 ปี นี่ไงกวานพะเยา ก็เท่ เดี๋ยวจอดลงไปถ่ายรูปดีกว่า อ๋อ จอดเลยกวานพะเยา เดี๋ยวผมถ่ายรูปกับป้ายกวานพะเยาก่อนดีกว่า ให้บอกว่าเรามาถึงแล้วนะ <laughs> เย้ มาถึงกวานพะเยาแล้ว งาม ลมแรงซะด้วย เจ้า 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 ครับ ถ่ายรูปเสร็จก็เดี๋ยวไปกันต่อ ไปไหนก็ไม่รู้
Audio Jungle.